ROV อัปเดต ใช่ อัปเดตอีกแล้ว ก็กดอัปเดตไปเลย และได้เวลาทำการ skip นั่นเองปั๊บ เข้าเกมมาผมก็เลยรับของรางวัลจากกิจกรรมคิวล่า login 10 วันนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ login เปิดล็อก skin ฟรีนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดไม่ได้จ้ะ อัปเดตแล้วก็พร้อมกับ rank Lee 2023 Season 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งจำนวนในการเล่นก็คือ 172 อัตราชนะ 50 นะฮะก็และส่วนชนะสูงสุดก็คือ 5% นี่นะ 5 นี่นะ แล้วก็จำนวน MVP ก็ 29 นะครับ และส่วนตัวละครที่ผมเล่นเยอะสุดน่าจะคิวล่าแล้วคือผมติดหนักอะง่ายๆผมติดอะแล้วก็ mega kill 2รอบติดนั่นก็คือลินดิสนั่นเองนะครับ ผมเล่นลินดิสบ่อยไหมบ่อยอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเล่น <laughs> จะ rank Lee เท่าไหร่เอ่ย แล้วเกมค้างไปด้วยนะ และซึ่งบอกว่าให้นะครับนั่นคือ Diamond IV นะครับแม่สุดยอดเลยครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายครับบายตายละก็ขออะไรอย่างหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมนั้นจะสร้างกลุ่ม Facebook นะ เป็นกลุ่มของ VR Chat นะฮะ ก็ใครที่อยากนะเข้ามานะ ก็ตอนนี้กำลังทำอยู่นะ ก็ใครอยากเข้ามาก็คอมเมนต์กันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่นะฮะ ก็น่าจะยังไม่ปล่อยนะฮะ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บาย